วันพุธที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ อธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการขับเคลื่อนโครงการสำคัญของกรมการปกครองภายใต้แนวคิด โดเพอร์ Flagships ห้า เอ Leave No One Behind ให้แก่จ่าจังหวัดป้องกันจังหวัดและผู้อำนวยการส่วนในส่วนกลางโดยมีรองอธิบดีกรมการปกครองผู้บริหารกรมการปกครองผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนนายสุภณ สยามบุญนัญร่วมในพิธีเปิดโดยจ่าจังหวัดและป้องกันจังหวัดถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นตำแหน่งโบราณของกรมการปกครองเปรียบเอเสมือนเป็นมือซ้ายมือขวาของท่านปลัดจังหวัดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชานายอำเภอในพื้นที่คนหนึ่งดูงานในด้านการบริหารงานปกครองในภาพรวมทั้งหมดอีกคนหนึ่งก็ดูงานในเรื่องของความมั่นคงงานยาเสพติดงานจัดระเบียบสังคมต่างๆซึ่งเป็นนมดงานที่ช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอและปลัดอำเภอในการขับเคลื่อนงานของกรมการปกครองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอธิบดีกรมการปกครองกล่าวว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเรามีหัวใจเดียวกันซึ่งเข้าใจเป็นอย่างดีว่าการทำงานในวันนี้ของจ่าจังหวัดและป้องกันจังหวัดมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งท่านทำงานอย่างทุ่มเทและเสียสละการเชิญทุกท่านมาในวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ผู้บริหารกรมการปกครองไม่ว่าจะเป็นรองอธิบดีทั้งสี่ท่านอยู่กันครบถ้วนทุกสายงานแล้วผู้อำนวยการสำนักกองทั้งหมดรวมถึงผู้อำนวยการส่วนหัวหน้ากลุ่มงานในส่วนกลางก็มาร่วมโครงการด้วยทำให้เราได้มาพบปะกันรู้จักกันและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค